คอยนั่งยาวเด้อ ใน X-Men ’97 ตอนที่ 9 บาสเตียนร้องไห้เสียใจเขาอุ้มศพแม่ของเขาที่ถูกพวก X-Men ฆ่าตาย ถึงแม้ว่าร่างของพวกเขาจะเป็นจักรกล แต่ก็เป็นจักรกลที่มีหัวใจ และถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่ง เขามีความรักและเขาก็รักแม่ ส่วนจูบิลี่กับโรเบโตที่กำลังหนีพวกผู้ประท้วงที่เกลียดชังพวกมิวแทนอยู่นั้น storm กับฟอร์ดก็ได้มาช่วยพวกเขาทั้งคู่ได้ทันเวลาพอดีส่วนศาสตราจารย์เขาก็ได้เห็นสภาพของคฤหาสน์เซเวีย ซึ่งเปรียบเสมือนกับโรงเรียนของชาวมิวแทนของเขาต้องพังพินาศด้วยฝีมือของบาสเตียนและเหล่าพามเซนติเนล ศาสตราจารย์เขาได้แต่เสียใจเขาบอกสกอตกับจีนว่าความคิดของเขามันผิดพลาดศาสตราจารย์ได้ยกทุกอย่างของเขารวมไปถึงทีม X-Men ให้กับ magneto เพียงเขาต้องการให้สกอตกับจีนเป็นอิสระไปมีลูกไปมีชีวิตเป็นของตัวเองไม่ต้องมาทำงานให้กับทีมอีกแล้วทั้งคู่อุทิศทุกอย่างเพื่อทีม X-Men มันถึงเวลาที่จะมีความสุขซึ่งทั้งสกอตและจีนถือได้ว่าเป็นนักเรียนรุ่นแรกของศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ก็เลยอยากให้ทั้งคู่ออกจากทีมไปก็เลยยกช่วงต่อให้กับ magneto แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เขาได้แต่ขอโทษเมื่อทุกอย่างมันออกมามันแสนจะเลวร้ายแบบนี้ ต่อจากนั้นโรกก็ฟื้นสติไนท์คอเลอร์ดีใจมากและทีม X-Men ก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งพร้อมหน้าพร้อมตา ภารกิจคือจัดการกับบาสเตียนและตามหา magneto เพื่อให้เขาคืนสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าให้กับโลกส่วนบีทกับฟอร์ดพวกเขาก็มีความคิดว่าพวกเขาน่าจะสร้างอุปกรณ์เพื่อคืนสภาพให้กับพามเซนติเนลให้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้อีกครั้งส่วนศาสตราจารย์เขาได้บอกว่าเขารู้จักบาสเตียนมานานแล้วตอนที่เขาได้ใช้เครื่องซีริโบเพื่อตามหามิวแทนศาสตราจารย์ได้พบกับบาสเตียนแต่ตอนนั้นศาสตราจารย์คิดว่าบาสเตียนเป็นเพียงแค่มิวแทนที่คุยกับเครื่องจักรได้เขาไม่คิดเลยว่าบาสเตียนจะเป็นพามเซนติเนลที่สืบเชื้อสายมาจากอนาคตถ้าศาสตราจารย์รู้ว่าบาสเตียนจะมีพลังมากขนาดนี้บาสเตียนคงได้มาเป็นนักเรียนของศาสตราจารย์ไปแล้วและตอนนี้บาสเตียนก็คงอยู่ในทีม X-Men ต่อจากนั้น magneto ก็ได้เดินทางมาก็มาพร้อมกับดาวเคราะห์น้อยของเขา magneto จะไม่ให้อภัยพวกพามเซนติเนลและพวกมนุษย์ที่เข่นฆ่าชาวมิวแทนมากขนาดนี้เขาได้ประกาศว่ามีใครในทีม X-Men เห็นด้วยกับอุดมการณ์ของเขาและอยากจะร่วมมือกันล้างแค้น ซึ่งก็มี2คนที่เห็นด้วยกับ magneto คนแรกก็คือโรกเธออยากจะล้างแค้นให้กับแกมบิดส่วนคนที่2ก็คือโรเบโตเขารู้สึกเสียใจและผิดหวังกับความคิดแม่ของเขาที่เห็นชาวมิวแทนเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจโรเบโตจะสู้เพื่อชาวมิวแทนว่าแล้วต่อจากนั้นทั้ง3คนก็ออกจากทีม X-Men ไป พอเช้าวันรุ่งขึ้นทีม X-Men ได้แบ่งออกเป็น2ทีม ทีมแรกนำโดยจีนภารกิจคือไปจัดการกับบาสเตียนส่วนทีมที่2นำโดย cyclops ไปจัดการกับ magneto ทุกคนต่างล่ำลากันภารกิจสำคัญที่มีชะตากรรมของโลกเป็นเครื่องตัดสิน ทีมของจีนได้มาถึงเกาะกาลาปากอสที่ตั้งของกองทัพหุ่นเซนติเนลของบาสเตียน บาสเตียนได้ใช้พลังควบคุมเครื่องจักรบังคับหุ่นเซนติเนลของเขาเข้าต่อสู้กับทีมของจีน มอฟได้แปลงร่างเป็นฮักเข้าขยี้หุ่นเซนติเนลส่วน storm กับฟอร์ดก็ได้บังคับยานดึงความสนใจของหุ่นเซนติเนลไปอีกทางหนึ่งเป้าหมายก็คือพายุที่ storm สร้างเอาไว้เพื่อบดขยี้พวกหุ่นให้สิ้นซากส่วนจีนก็มาดวลเดี่ยวกับซินเนสเตอร์ ซินเนสเตอร์ได้แอบเข้าไปอยู่ในเงามืดและลอบทำร้ายจีน ซินเนสเตอร์ไม่กลัวจีนเพราะเขาเคยโคลนร่างจีนมาก่อน จีนได้ใช้พลังจิตเปิดแสงให้ซินเนสเตอร์ไม่มีที่หลบ ก่อนที่เธอจะใช้พลังจิตควบคุมลูกโบลิ่งพุ่งเป็นกระสุนอัดร่างของซินเนสเตอร์เข้าอย่างจัง ส่วนทางด้านทีมของ cyclops พวกเขาก็บุกมาที่ดาวเคราะห์น้อยที่ magneto เป็นคนสร้างขึ้นด้วยพลังของเขาเองทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันโดยมีศาสตราจารย์คอยพูดจาเกลี้ยกล่อม magneto ว่าอย่าให้มีคนตายไปมากกว่านี้เลยหยุดเถอะตอนนี้มันยังไม่สาย ส่วนจูบิลี่กับโรเบโตคู่รักที่จะต้องมาห้ำหันกันเองจนศาสตราจารย์ได้ติดต่อทางจิตมหา cyclops ให้เล็งเลเซอร์ไปที่หมวกเอาหมวกออกจากหัวของ magneto ให้ได้หลังจากนั้นศาสตราจารย์จะเข้าคุมร่างของ magneto ทางด้าน storm กับฟอร์ดที่บังคับยานอยู่นั้นหุ่นเซนติเนลเป็นจำนวนมากได้ตามพวกเธอมาและได้ยิงยานของฟอร์ดกับ storm จนตกส่วนทางด้านมอฟที่แปลงร่างเป็นซินเนสเตอร์เพื่อเข้าไปหลอกบาสเตียนก็ถูกจับได้บีก็ตามมากะจะใส่ปลอกคอควบคุมมิวแทนให้กับบาสเตียนเขาเองก็ถูกจับบาสเตียนปล่อยพลังช็อตบีทอย่างรุนแรงส่วนทางด้านซินเนสเตอร์ที่ดวลกับจีนซินเนสเตอร์ก็เลยจะใช้ไม้เด็ดควบคุมร่างของเคเบิลเข้าต่อสู้กับจีนเหตุที่ซินเนสเตอร์ควบคุมร่างของเคเบิลได้เพราะเคเบิลเกิดจากร่างโคลนของจีนที่มีพันธุกรรมของซินเนสเตอร์รวมอยู่ด้วย เคเบิลได้เข้าเล่นงานจีนพลังที่แท้จริงของเคเบิลมีทั้งพลังตาเลเซอร์ของ cyclops และพลังจิตของจีนเมื่อทั้งสองพลังรวมกันจึงก่อเกิดพลังมหาศาลจีนได้ส่งกระแสจิตไปคุยกับสกอตเป็นครั้งสุดท้ายฉันรักเธอว่าแล้วพลังของเคเบิลก็สลายร่างของจีนจนหายไปภายในพริบตา ส่วนทางด้าน magneto wolverine ได้เข้าล็อกตัว magneto และดึงหมวกของ magneto หลุดออกมาได้ศาสตราจารย์ได้ใช้พลังจิตควบคุมร่างของ magneto ทันทีแต่กลายเป็นว่า cyclops ได้ยิงพลังใส่ยานที่นั่งของศาสตราจารย์จนคว่ำ cyclops เกิดเปลี่ยนใจเขาอยากจะให้ magneto ช่วยทีมของจีน magneto ได้ใช้พลังควบคุมหมวกของเขาไปใส่หัวของศาสตราจารย์เพื่อปิดกั้นพลังจิตควบคุมของศาสตราจารย์เอาไว้ magneto กำลังจะจัดการกับทุกคนแต่กรงเล็บของ wolverine ได้กระซวกเข้าที่ด้านหลังทะลุอกของ magneto ทุกคนถึงขั้นอึ้ง ก่อนที่ magneto จะใช้พลังเฮือกสุดท้ายคุมโลหะอะดาเมนเทียมในร่างของ wolverine ให้มันระเบิดออกมา ใน X-Men ’97 ตอนที่ 10 ตอนจบแล้วนะครับเพื่อนๆ ศาสตราจารย์ได้เข้าไปในจิตใจของ magneto ในช่วงเวลาที่ทั้งคู่พบกันในสงคราม ศาสตราจารย์ได้บอกอุดมการณ์ของเขากับ magneto ว่า พวกเราจะต้องเป็นคนชี้ทางที่ถูกต้องให้กับชาวมิวแทน magneto นายจะต้องอยู่ช่วยพวกเรา magneto เขาก็บอกว่าศาสตราจารย์ทำไมต้องคอยปกป้องมนุษย์ทั้งๆที่พวกมันเกลียดชังพวกเรา ถ้าศาสตราจารย์เก่งจริง ก็เข้ามาดูในจิตใจของเขาตอนที่เขายังเป็นเด็ก ว่าพวกมนุษย์ทำเลวร้ายกับครอบครัวของเขามากขนาดไหน เขาจะไม่มีวันยกโทษให้กับพวกมนุษย์ ศาสตราจารย์ก็เลยไม่มีทางเลือก เมื่อจิตใจของ magneto แข็งแกร่ง ศาสตราจารย์ก็ต้องทุ่มพลังทุกอย่างเพื่อควบคุมจิตใจของ magneto และขณะการใช้พลังครั้งนี้มันจะมหาศาลมากๆ เพราะมันคือการคืนสนามพลังไฟฟ้าให้กับโลกศาสตราจารย์ไม่ฟัง ถึงเขาจะต้องแลกด้วยชีวิต เขาก็จะต้องช่วยโลกให้ได้ ศาสตราจารย์ได้คุมร่างของ magneto คืนสนามพลังไฟฟ้าให้กับโลกทันที เมื่อโลกกลับมาเป็นปกติ ไฟฟ้าทำงาน ทุกอย่างก็ตาลปัตรเพราะนี่คือสิ่งที่บาสเตียนมันคำนวณล่วงหน้าเอาไว้แล้ว เมื่อสนามพลังไฟฟ้าของโลกใช้ได้ Prime Sentinel ทั่วโลกที่หยุดทำงานไปแล้วนั้น พวกมันก็ฟื้นคืนชีพ กลับมาทำตามคำสั่งของบาสเตียนได้เหมือนเดิมหายนะของโลกดำเนินต่อไป ด้วยฝีมือของจอมวายร้ายอย่างบาสเตียน
Is extinction.
ต่อจากนั้นอเวนเจอร์เหล่าซูเปอร์ฮีโร่และเหล่าวายร้ายทั่วโลกก็ต่างเข้าต่อสู้กับพวก Prime Sentinel ของบาสเตียน ที่ต่างด่าหน้าฆ่าทุกคนแบบไม่เลือก จนบาสเตียนตัดสินใจจะฆ่าเคเบิลเพราะเคเบิลจะเป็นอุปสรรคของเขาในโลกอนาคต ซินเนสเตอร์พยายามห้ามบาสเตียนว่าอย่าฆ่าเคเบิลเลย เคเบิลคือร่างทดลองของเขา เขาอยากจะทดลองอีกหลายอย่างกับเคเบิลต่อไป แต่บาสเตียนก็ไม่ฟัง เขาจะฆ่าเคเบิล ทันใดนั้นจีนที่ตายไปแล้วก็ฟื้นคืนชีพด้วยพลังของฟินิกซ์จีนขอบคุณซินเนสเตอร์ที่สั่งให้เคเบิลฆ่าเธอ พลังฟินิกซ์รุนแรงมาก ใครต่อต้านไม่ได้ จีนได้บังคับอุปกรณ์ปิดกั้นพลังงานมิวแทนไปสวมใส่หัวของบาสเตียน ว่าแล้ว Prime Sentinel ทั่วโลกก็หยุดทำงานอีกรอบ ส่วนซินเนสเตอร์ จีนได้ใช้พลังฟินิกซ์ของเธอ เผาพันธุกรรมทั้งหมดที่ซินเนสเตอร์สร้างมาต่อจากนั้นเคเบิลก็กลับมาได้สติเป็นปกติ ส่วนซินเนสเตอร์ก็กลายเป็นปู่แก่ๆ ผิวหนังเหี่ยวยาน เหมือนกับคนอายุเป็นร้อยร้อยปี เพราะตอนนี้ซินเนสเตอร์ไม่เหลือพันธุกรรมที่เขาสร้างมาอีกแล้ว เขาจะไม่สามารถบงการเคเบิลได้อีกต่อไป หลังจากนั้นฟินนิกก็หายไป จีนได้กลับมาเป็นปกติ จีนได้บอกว่าสิ่งที่ทำให้เธอเกิดใหม่ เพราะความตั้งใจที่เธออยากจะปกป้องเนธานลูกชายแต่ทว่าหลังจากนั้นอุปกรณ์ปิดกั้นพลังงานของบาสเตียน มันก็สะกดพลังงานอันมหาศาลของบาสเตียนเอาไว้ไม่ไหว บาสเตียนระเบิดพลังตามด้วยกระชากแขนจักรกลของเคเบิลจนขาด ต่อจากนั้นบาสเตียนได้ใช้แขนของเคเบิลอัปเกรดร่างของมันให้กลายไปเป็น Prime Sentinel ร่าง2ร่างจอมมารก่อนที่บาสเตียนจะบินจากไปและทิ้งความเคียดแค้นเอาไว้ว่ามันจะทำลายโลกให้ทีม X-Men ได้ดูเป็นขวัญตา ส่วนทางด้านทีมของ cyclops พวกเขาได้พาคนที่บาดเจ็บขึ้นยานทั้ง wolverine magneto และศาสตราจารย์ ต่อจากนั้นศาสตราจารย์ก็สื่อสารทางจิตมาบอกจีนว่าตอนนี้เขาอยู่ในจิตของ magneto การโจมตีทางจิตของเขานั้นทำให้จิตของ magneto แตกสลายศาสตราจารย์จะต้องซ่อมมันให้ได้ magneto คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยปกป้องโลกใบนี้ต่อจากนั้นจีนก็ส่งกระแสจิตไปบอกทุกคนถึงมหันตภัยร้ายของบาสเตียนตอนนี้มันคือร่างจำแลงของอนาคตเป้าหมายของมันก็คือทำลายดาวเคราะห์น้อยของ magneto ให้ตกลงไปทำลายโลก จีนยังพูดไม่ขาดคำบาสเตียนก็พุ่งเข้ามาที่ดาวเคราะห์น้อยมันจะทำลายแกนโน้มถ่วงที่ magneto สร้างเอาไว้เพื่อทำให้ดาวเคราะห์น้อยตกลงไปทำลายโลก ทันใดนั้นโรกก็พุ่งเข้ามาด้วยความแค้นจะฆ่าบาสเตียนเพื่อล้างแค้นให้กับแกมบิดโรกต่อยบาสเตียนจนพุ่งชนกับดวงจันทร์และอัดพลังขึ้นกระแทกแต่ระหว่างบาสเตียนมันก็ไม่เป็นอะไร ร่างกายจักรกลของมันสามารถซ่อมแซมตัวเองได้โรเบโตในร่างสีดำได้บินตามมาซันสปอตร่างที่โรเบโตได้ดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์ได้เผาผลาญร่างของบาสเตียน ทางด้านศาสตราจารย์เขาก็พยายามช่วยจิตของ magneto ที่กำลังถูกคลื่นมหาสมุทรถาโถมส่วนทางด้านฝ่ายมนุษย์ทั้งทีชาร่าและกัปตันอเมริกาพวกเขาได้เรียกร้องให้ประธานาธิบดีของสหรัฐทบทวนการใช้มาตรการ magneto โปรโตคอลเพราะขืนปล่อยเป็นแบบนี้พวกเราคาดการไม่ได้ว่าดาวเคราะห์น้อยที่ magneto สร้างขึ้นมานั้นมันจะส่งผลอะไรต่อโลกส่วนทางด้านโรกับโรเบโตถึงแม้พวกเขาจะรวมพลังกันก็สู้บาสเตียนไม่ได้บาสเตียนได้ใช้ประจุพลังบนหน้าอกดึงดูดโรกับโรเบโตเข้ามาก่อนที่บาสเตียนจะอัดพลังทั้งคู่จนกระเด็นออกไป ไนท์ครอเลอร์ได้วาร์ปพาบาสเตียนเข้ามาข้างในให้ cyclops ยิงตาเลเซอร์ไนท์ครอเลอร์วาร์ปโจมตีไปมาแต่บาสเตียนก็จับทางได้ cyclops เลยใช้พลังตาเลเซอร์ขั้นแรงสุดยิงใส่บาสเตียนจนปลิวกระเด็นไปติดเสาแต่บาสเตียนกลับเปลี่ยนร่างยิงเลเซอร์จากท่อลำแสงกระหน่ำใส่ cyclops จน cyclops เข่าทรุด จูบิลี่เมื่อเห็น cyclops เพลี่ยงพล้ำเธอได้ใช้พลังพลาสมาซัดใส่หน้าของบาสเตียนจนเละแต่บาสเตียนก็ซ่อมร่างขึ้นมาใหม่ คนอย่างพวกแกเรียกกันว่าครอบครัวครอบครัวที่ช่วยกันไม่ได้มันก็ไร้ประโยชน์ว่าแล้วบีทก็ขับหุ่นเซนติเนลพาทีมของจีนจากโลกขึ้นมาช่วยทีมของ cyclops ในอวกาศต่อจากนั้นบีทก็บังคับหุ่นเซนติเนลเหยียบบาสเตียนกะจะขยี้ให้มันตายทุกคนในทีม X-Men ก็บอกว่าจังหวะนี้แหละรวมพลังกันสังหารบาสเตียนได้แล้วแต่ระหว่าง cyclops กลับห้ามทุกคน cyclops ได้พูดกับบาสเตียนว่าพวกเราควรเลิกสู้กันเพื่ออนาคตเราทำตอนนี้ให้ดีที่สุดแล้วปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไปนายไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้บาสเตียนแต่ทุกอย่างมันห้ามกันไม่ได้ศาสตราจารย์เคยไปหานายมาแล้วนายควรอยู่กับพวกเรานายเองก็เป็นมิวแทนจะเข้าใจนายเห็นอนาคตที่พังทลายต่อหน้าต่อตานายเลยยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นไม่ได้นายไม่ยอมปล่อยวางบาสเตียนแต่พวกเราอยากจะให้นายรู้นายยังมีพวกเราอยู่เสมอมิวแทนจะไม่ยอมทอดทิ้งกัน
Missile alert. Missile alert.
ทันใดนั้นขีปนาวุธก็ถูกยิงขึ้นมาจากพื้นโลก เป้าหมายก็คือถล่มดาวเคราะห์น้อยของ magneto ให้พังสลายก่อนที่มันจะชนโลก นี่คือมาตรการ magneto โปรโตคอลอาวุธลับที่ใช้จัดการกับพวกมิวแทนท์ทันทีที่ถูกถล่มแรงระเบิดได้ทำลายแกนพลังงานของดวงดาว จีนได้สร้าง barrier พลังจิตป้องกันทุกคนเอาไว้ cyclops ได้เรียกบาสเตียนให้เข้ามา แต่ทว่าบาสเตียนที่กลับใจได้ เขาก็โดดเข้ามาใน barrier ไม่ทัน แรงระเบิดได้สลายร่างของบาสเตียนจนสลายหายไป และกลายเป็นว่าตอนนี้มันยิ่งวิกฤตหนักเมื่อดาวเคราะห์น้อยของ magneto ไร้การควบคุม มันกำลังตกลงสู่โลก ขณะที่ดาวกำลังตกโรแบโตได้บินมาช่วยจูบิลี่ที่กำลังร่วงตกลงมา ทั้งคู่ร่อนลงสู่โลก ส่วนทีม X-Men ที่อยู่ด้านใน พวกเขาก็เตรียมสละชีวิตเพื่อหยุดดาวดวงนี้ไม่ให้ตกลงไป cyclops คิดว่าเขาจะใช้พลังตาเลเซอร์ของเขาทำลายดาวดวงนี้จากด้านในให้มันสลายกลายไปเป็นสะเก็ดดาว ทุกคนต่างยืนยันว่าจะอยู่ช่วย cyclops ที่นี่ storm ก็เลยได้ติดต่อไปหาฟอร์ด เธอขอบคุณมากที่ฟอร์ดช่วยเธอตอนที่เธอไร้พลัง ส่วน cyclops กับจีนก็ส่งกระแสจิตไปล่ำลาเคเบิลหรือว่าเนธานลูกชายของพวกเขา cyclops ได้ให้จีนปิดกั้นพลังตาเลเซอร์ของเขาเอาไว้ เพื่อให้เคเบิลได้เห็นดวงตาที่แท้จริงของ cyclops ว่ามันเหมือนกับเคเบิลขนาดไหน พ่อจะอยู่กับลูกตลอดไปในดวงตาคู่นั้น พ่อรักลูกนะเนธาน ว่าแล้ว cyclops กับจีนก็ไปทำภารกิจต่อให้จบ cyclops ได้ยิงตาเลเซอร์แบบไม่ต้องใช้แว่นตาบังคับขีดจำกัด ใส่ดาวเคราะห์น้อยจากด้านใน ส่วนโรก จีน แล้วก็ storm พวกเธอก็ช่วยกันดันดาวเอาไว้ เพื่อให้ cyclops มีเวลามากที่สุด ส่วนทางด้านมนุษย์ทั้งโลกก็ต่างโกลาหลวุ่นวาย พวกเขาจะหนีไปทางไหน หายนะของโลกกำลังมาแล้ว ส่วนบีทกับไนท์คอลเลอร์ก็ต่างลุ้นกันว่าศาสตราจารย์กับ magneto จะฟื้นขึ้นมาได้หรือเปล่า จนในที่สุดด้วยมิตรภาพอันล้ำลึกของศาสตราจารย์กับ magneto มันก็ส่งผล magneto ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย พลังแม่เหล็กของเขาได้ดึงดาวเคราะห์น้อยเอาไว้ ทุกอย่างเหมือนจะสำเร็จ แต่ทว่ามันก็ไม่ทันเวลา ดาวเคราะห์น้อยได้ระเบิดแตกสลาย หายไปในอวกาศ พร้อมกับทีม X-Men ที่อยู่บนนั้น วันเวลาผ่านไป 6 เดือนต่อจากนั้น หลังจากทีม X-Men ที่อยู่บนดาวเคราะห์น้อยของ magneto ได้หายไป ความวุ่นวายของโลกก็ยังดำเนินเหมือนเดิม บิชอปผู้มาจากอนาคตที่หายไปนาน เขาได้กลับมาร่วมมือกับฟอร์ด ส่วนทีม X-Men ที่อยู่บนดาวเคราะห์น้อยที่ระเบิดไปนั้น พวกเขายังไม่ตาย แต่ทว่าพวกเขาได้เดินทางข้ามมิติเวลา โรก ไนท์คอลเลอร์ บีส ศาสตราจารย์ แล้วก็ magneto พวกเขาได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตที่อียิปต์โบราณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล พวกเขาได้พบกับมิวแทนหนึ่งในมิวแทนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นก็คืออโพคาลิปส์ส่วน cyclops กับจีน พวกเขาได้ไปในอนาคตเกือบ 4,000 ปีข้างหน้า นับจากปัจจุบัน cyclops ได้พบกับชนเผ่าแห่งอนาคตที่ล่มสลาย เผ่าอัสคานีซึ่งที่นี่พวกเขาก็ได้พบกับเนธาน ลูกชายของพวกเขา ตอนที่เนธานยังคงเป็นเด็ก และในเวลาปัจจุบันที่เจโนชา สถานที่ที่แกมบิดได้ตาย อโพคาลิปในเวลาปัจจุบันเขาได้เดินทางมาที่นี่ แผนการชุบชีวิตของแกมบิดมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วว้าวจบแล้วนะครับเพื่อนๆ X-Men 97 ซีซั่น1จบแล้ว